ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Power Bank Concert You Are My Power เป็นคอนเสิร์ตวันเกิดของแบงค์เองครับ จะจัดขึ้นวันที่ 19 ธันวาคมนี้ที่โลตัสอยุธยา หรือว่าอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ กดบัตรได้ที่ www.allticket.com ครับ หรือจะชมผ่านกลุ่มปิด เอาไว้รับชมย้อนหลังก็ได้เช่นกัน ซื้อได้ที่เพจ SN Online ขีดซื้อกลุ่มปิดราคา 199 บาทครับสำหรับบัตรนะครับ มี 3,500 3,000 2,500 2,000 1,500 และก็ 1,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าทุกๆบัตรนะครับมี benefit นะครับ ให้ทุกคนไปดูได้ตัดสินใจได้เลย อยากให้ทุกคนมาชมรับรองไม่ผิดพลาดหวังแน่นอน เราเริ่มโชว์1ทุ่มตรงนะครับ เป็นต้นไปครับ วันที่ 19 ธันวาคมนี้ มาเจอกันเยอะๆนะครับครับ 86 ปี สุนทรีสุนทราภรณ์ครับ คอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 24 และวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับ แบงก์ก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย ก็อยากให้แฟนคลับแบงค์และก็แฟนแฟนแฟนเพลงสุนทราภรณ์ทุกๆท่านนะครับ มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ รวมเหล่าศิลปินคุณภาพ แนวหน้าของเมืองไทยนะครับ จะมามอบความสุขผ่านทางเสียงเพลงให้กับทุกๆท่านด้วย แล้วเจอกันนะครับ